โยแล้ววัสดีวัสดีวัยรุ่นเมกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้เราอยู่กันในเกมมือถือที่มีชื่อว่า Wild Fighter Idle นะท่านผู้ชมนะเป็นเกมแนวแบบว่า Idle RPG นะเคลียร์ด่านตามระดับนะครับแล้วก็เอ่อเป็นแบบแนว Survival ด้วยนะท่านผู้ชมนะเออเกมนี้ก็เปิดให้เล่นนะครับอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นแบบ global นะท่านผู้ชมนะเราจะมาเล่นเกมนี้กันเลยนะครับท่านผู้ชมนะเป็นเกมแบบว่าแนว Idle ต่อสู้นะโอ้ภาพสวยจัดเลยเอาเหลืองเอาเหลืองกับเบื้องหอมนี่มีการอัพสกง skill ต่างๆ ด้วยนะฮะท่านผู้ชมนะ เชดโคตรึงโคตรึงนี่อัปเกรดอะไร เอ ที เค โอเค มันให้อัปเกรดอ่าระบบต่อสู้อ่านี่นี่ใส่กันเลยได้ใส่นัวๆให้ไปอัพถึงเวลไหนนี่ฮึเอออัปเกรดเรียบร้อยครับ ต่อไปอัปเกรด เอช พี นะท่านผู้ชมนะโหเกมเดินไวอยู่นะเนี่ยคนดูดูดิโคตรึง เอาว่าอัปเกรด เอช พี เอาดิเอาดิเต็มแล้วสวยครับพี่ย้อนกลับมาฮะโคตรึงไหนโอ้ใส่พลังมัดได้ดาอือตรึงเปียเลยซัดรัวๆนี่เป็นไงนะต่อยรัวเลยแล้วเราจะปรับกราฟิกกันดูนะท่านผู้ชมนะมันมีภาษาไทยไหมว่าเกมนี้ผมไม่ชัวร์นะอ่าไม่มีโอเคสวยเลยพี่ไม่มีภาษาไทยได้ไงวะโอเคอันนี้เราปรับอ่ากราฟิกสูงสุดหมดแล้วนะฮะท่านผู้ชมนะนี่โอ้ภาพถือว่าโอเคเลยนะท่านผู้ชม เป็นแนว idle idle แบบแนวนอนนะท่านผู้ชมนะว้าว very nice กำปั้นอีกนี่กำปั้นกำปั้นไล่ตุ๊ดเอาทั่วอืมแตกแป๊บนึงแป๊บนึงคนดูเดี๋ยวแป๊บนึงผมปรับไอในส่วนของอ่าซาวก่อนนะท่านผู้ชมนะ บี เอ็ม จี อย่างเงี้ยผมลดโอเค ไม่ให้มันมีแบบเสียงเพลงสักหน่อยเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะคนดูนะนี่นี่กำปั้นไล่ตูดเอาดิอืมใครอยากล้างตูดนะคนดูนะมาให้พี่ซัด <laughs> เราเล่นเราเล่นเฮ้ยเดี๋ยวจะว่าพี่เหยียดคนนี้เออตัวตัวตัวน้องขำๆน่าไปลุยคนดูมาไหนเราทำอะไร hunt monster โอเค ให้เราทำการล่า monster นะยี่สิบตัวโค
ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์ถึง สามแสน คน เติมเกมชั้นนำในราคาสุดคุ้ม ปลอดภัยด้วยระบบ Official เพียง add ไลน์ at Richman Shop หรือเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท richman shop ดอท คอม เติมเร็วดังสายฟ้าดูแลดุจญาติมิตร เติมถูกเติมไว ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วย Richman Shop ว้าว
ตรึงโคตรึงเฮ้ยมันมันมันอัปเกรดตัวละครได้ด้วยนี่สามารถดู stat ต่างๆได้ด้วยนะท่านผู้ชมนะอัปเกรดตัวละครได้เออเดี๋ยวผมจะทำการอัพ critical rate สักหน่อย critical damage โอ้เอาให้ตันเอาให้ตันคุณดูโคตรึงโอ้โอ้โอ้ power โคตรเพิ่ม critical รัวรัวนัวนัวเอา cri damage ก่อนเลย active damage rate โอกาสติด cri rate สวยครับเพื่อนโอ้โหโคตรตรึง monster ยี่สิบแล้วอัปเกรด เอ ที เค ไปถึงเวลเท่าไหร่ Attack นะท่านผู้ชมนะ เอ ที เค ไม่ใช่ชุดตรวจโควิดนะ ใครบอกชุดตรวจโควิดกูตบนะคุณ <laughs> เราเล่นเราเล่นเออโคตรตรึง เอาละ หลายคนอาจจะได้ยินเสียงพัดลมเพิ่มมาหน่อยนะท่านผู้ชมนะพอดีพอดีพี่ซื้อพัดลมเข้ามาใส่มือถือสักหน่อยนะให้มันเย็นขึ้นกว่าเดิมที่จริงมันมีพัดลมในตัวอยู่แล้วล่ะเนาะท่านผู้ชมนะแต่พี่ก็อยากใส่เพิ่มนะเออให้มันแบบว่าเย็นขึ้นหน่อย เอาดีเอาดีกาวาดีจิกากาวาดีจิกากาวาดีวะนานานาจิกา เกิดตรึงโอ้อัพรัวอัพรัวเลยครับพี่ อีกเวลหนึ่งใช่ไหม เอเอบอยอัพ เอช พี ครับเมื่อกี้นี้อัพเลนไปหน่อยตังมดตรูด เอาไปเอาไปเอา เอช พี ถึงเวลไหนวะเนี่ยไม่รู้นะมันให้อัพถึงเวลไหนโอ้เวลสามสิบเลยเหรอโอเค สามสิบก็สามสิบครับ ตึงเปรี้ยเลยตึงเปรี้ยเลย มาต่อเลยฮะ เอาดิเอาดิ ไปลุยลุยลุย นี่นี่กำปั้นกำปั้นกำปั้นโนตรึง เอาว่ะเอาว่ะ นี่นี่มันให้อัปเกรดอ๋อ เอช พี อัปเกรดไปแล้วนะมันจะเป็นแบบเดินต่อยไปเรื่อยๆนะท่านผู้ชมนั้นแบบนี้เลยนะครับเอ่อใครอยากได้รับ buff เสริมอะไรก็กดดูในนี่ power มันอยู่มุมบนซ้ายมือนะท่านผู้ชมนะเฮ้ยรอบนี้เจอบอสเหรอ มา เดี๋ยวอัปเกรด อืมอัปเกรดเซต เอาให้หมดเอาให้หมด อ้าวบอสตายแล้ว <gasps> มัวแต่อัปเกรดของสักหน่อยโอเคอัปเกรดอีกมีเท่าไหร่อัพเท่านั้นแหละอ่ะอัพให้หมด โคตรึงโคตรึง ไหนอัปเกรดอะไรต่อไปโอเคโอ้ยใส่ skill เสริมเข้ามาได้โอ้กำปั้นกำปั้นหมัดดาวเหนือนี่เป็นไงล่ะ อืมล่วงไปดีครับ โคตรึงโคตรึง กาวานิจิกา กาวานิจิกา นี่นี่เฮ้ยเฮ้ยโอ้นี่เป็นไงล่ะกำปั้นโคตรึง ล่วงเลยครับ มา ใส่ใส่กำปั้นสักหน่อยพัวพัวพัว Active Auto Battle นะมันสามารถ Auto Battle ได้ด้วยเหรอโอเคเรากด Auto ไปแล้วนี่หว่า โอเคกด Auto Battle ไปเลยนะฮะ นี่เราสามารถที่จะอัปเกรดตัวต่างๆได้ด้วยนะครับอันนี้ผมอัพ crit rate ไปแล้วแหละคนดู use ใช้ skill นะครับอืมใช้ skill ไปแล้วนะฮะ ว้าวเราเลเวลสิบสี่แล้วว่ะอัพรัวๆรอบนี้เจอบอสว่ะ ประมาณนี้ครับนี่กำปั้น <coughs> กำปั้นโอ้โหต่อยสองสามทีร่วง <laughs> มึงบอสจริงไหมเนี่ย ฮะ <laughs> มีไว้ทำไมเนี่ยบอสจริงหรือเปล่าอยากถามหน่อย เอาดิเอาดิ เอ๊ะบอยนี่ใส่รัวๆใส่รัวๆใส่รัวๆไม่นัวได้ไงนี่เป็นไงนะตึงเปรี้ยเลยตึงเปรี้ย ก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับนี่เป็นกำไม่ร่วงดิครับ เอ๊ะบอย ลุยฮะ นี่กำปั้น เฮ้ยเอาดิเอาดิเฮ้ย นึกว่าจะเก่ง หนึ่งถึงแปดนะด่านเราเดินไปเรื่อยๆแล้วเริ่มโหดแล้วนะคนดูนะอัปเกรด skill สักหน่อยนะครับ อ้าวลืมเอา skill skill active เข้าไปหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวย้าย skill ดิ ครับ skill เข้ามานี่อัปเกรดฝั่งซ้ายมือโอเค มันให้อัพไปเวลไหนนี่ฮะ อ๋อโอเคอัพแค่เดียวโอ้โหบอสบอสต่อยรัวๆปล่อยต่อยรัวๆเป็นไงล่ะ เฮ้ยเราสร้างค่าสามร้อยคิวได้ไอส่วนของ item เสริมเข้ามาหรอวะคนดูดูเมลดิได้รับของอะไรไหม โอ้เคลมเลยครับเคลมโบเดีย รับของให้หมดโอ้ยได้รับตัวละครใหม่มาเลย โคตรตึงเลยอะจัดตัวเข้ามาเพิ่มได้ไหมอะ จัดตัวเข้ามาเพิ่มไงวะ อัปเกรด skill set นี่เห็นไหม เอ้ยมันเหมือนมันเอาตัวลงมาเพิ่มได้ไหมวะคนดูหรือว่าเราเล่นได้แค่ตัวทีละตัว บอสเจมนี่เจอกับบอสแล้วนะ เออเอาดิมันไม่ใช่บอสเราเปลี่ยนด่านใหม่ เมนูนี่ ranking quest อันไหนเสร็จแล้ว accept all รับให้หมดครับคนดูนะ ตัวตรึงรับของมาแล้ว เออแต่ก็หาเกมแนวเล่น idle แนวนอนนานอยู่เหมือนกันนะคนดูนะใน shop มีอะไรให้ซื้อวะโอ้แบบเติมโอ้โห แบบเติมจ้า เอาว่าตัวทองว่ะไอตัวตัวไฟขึ้นแล้วคนดู เร็วยี่สิบเอ็ดแล้วนะเราตอนนี้โอ้โหต่อยต่อยกับอุ้ยโอ้โหเฮ้ยเริ่มเริ่มเริ่มแปลกๆแล้วนะคนดูนะ เริ่มจะสู้ไม่ไหวนะ merge weapon ก่อน merge weapon merge อโอเค ทำการรวมรวมของนะท่านผู้ชมนะ มีอะไรให้ใส่อีกไหมมันสามารถใส่ชุดใส่อะไรได้ด้วยนะคนดูนะเกมนี้ ครับของ level up โอเค อัปเกรดเหรอ โอ้อัพรัวๆเลยเดี๋ยวนี่อย่างงี้ เอออัปเกรดถึงเลเวลห้าโอเค Recovery เอช พี อัปเกรด เอช พี ถึงเลเวลไหนดูเมื่อกี้นี่มันเริ่มไม่ไหวแล้วนะคุณดูนะมันจะแตก สวยครับพี่ อีฟิฟนี่รับของเฮ้ยอะไรอะ เอ็ม สิบสี่ เฮ้ยหมัดใหม่ใส่เลยเดี๋ยวนี้อันนี้โหดกว่าคนดู เอาไปแค่ห้าพอ สวยครับพี่ มันอัปคัดดาวเหนือแต่ชอบเล่นแนว idle นะคนดูมันเล่นแบบเล่นเพลินๆดีนะ รับเพชรรัวๆโอ้รับเพชรรัวๆจ้า อืมต่อยต่อยรัวๆนัวๆเลยจ้า เดี๋ยวเรามาอัพ skill เสริมสักหน่อยนะเดี๋ยวดู quest ก่อนมันให้อัพอะไร โอ้ใส่ skill เข้ามาใหม่ว่ะ passive นะ เอาว่า เรียบร้อย hunt monster สู้กับบอส มาอันนี้เรามันถึงด่านสิบสองละ โอ้โห โอ้ยเราอัพไอ้ recovery มาเยอะว่ะถือว่าต่อยกับบอสได้อยู่อย่างเงี้ย เอาดิล่วงฮ่า nice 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 yes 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 เด้อ โกตรึงโกตรึง หนึ่งนะคนดูนะอัพ quest ก่อนนะครับ ว้าว very good boy ดูของสิ อ่า
ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์ถึง สามแสน คน เติมเกมชั้นนำในราคาสุดคุ้ม ปลอดภัยด้วยระบบ Official เพียง add ไลน์ at Richman Shop หรือเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท richman shop ดอท คอม เติมเร็วดังสายฟ้าดูแลดุจญาติมิตร เติมถูกเติมไว ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วย Richman Shop ว้าว
ผมอัพไอ้นี่ก่อนโจมตีให้แม่งแรงๆสุดๆก่อนนี่ โอเคนี่อัพเลยโหโจมตีโคตรโหดตอนเนี้ย ต่อยดอกละสามร้อย เกียร์หนึ่งถึง stage แปดโอเคโอ้โหอัพหมดโคตรเยอะต่อไปมันให้อัพอะไรอัพเกรด เอช พี นะ quest มันอยู่ฝั่งขวานะคุณดูนะเออเราแตะไปที่ quest มันก็จะพาไปอัพนะ โอเค ตัวตรึง level up โอ้โหรัวๆเลยอัพเกรด เอ ที เค สวย Attack Speed เคลียร์ stage หนึ่งถึงสิบ Summon Weapon เย้เดี๋ยวไป Summon Weapon ก่อนนะคนดูมันให้สุ่มแน่นอนเลย เฮ้ยเอาว่ะ เชดโคตรึง ออกมาครับได้อะไรมาใช้บ้าง Summon Weapon เฮ้ยโอ้โห คืออะไรอะ Reward Weapon Equip Equipment โอเค เฮ้ยอะไรอันเนี้ยเราดูข้อมูลก่อนดิโอ้โหโจมตีเกือบสามร้อยเนี่ย โคตรตรึงโคตรเปรี้ยโคตรอันตรายเลยพี่ เอาแค่บวกห้าพอบวกหกพอโอเคพอแล้วคนดูนะ เจลโอ้ต่อยคนแรงดอกละสามพันจากดอกละสามร้อยเตอร์ฟักไหม งงงงงงนี่งงนี่งงนี่งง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 ง เอามาดิ Equip Skill Earth Wave สวยครับพี่ นี่เริ่มโหดแล้วนะคนดูนะตอนนี้ได้รับของมาใหม่โหดได้รับของรัวๆเลย โหตรึงไหนเจอกับบอสแล้วเหรอโหบอกเลยว่าบอสเท่ากับขี้ตอนนี้คนดูนะนี่เป็นไงล่ะต่อยนี่เป็นไงล่ะนัดเดียวร่วงดอกแรกคือวืดนะคนดูนะต่อยมิด ว้าว very nice bro นี่รับ quest ก่อนเลยนะครับ accept all โหรับ quest รัวๆเลยนะคนดูนะ โอ้รับรัวๆรับรัวๆนัวๆเลยจ้า แบบสับแบบโยกจ้า level up เฮ้ยผมอยากอัพ recovery สักหน่อย นี่ให้มันรีเลือดไวๆหน่อยนะคนดูนะ อืม มันจะมีค่า เอช พี กับ วี พี นะ ไอ วี เอฟ นะ นี่อัพอัพไปเวลสิบพอโอ้เวลสิบก็ต่อยโหดแล้วดอกละเจ็ดดอกละห้าพัน <laughs> โดนกูต่อยไปทีนี่เกิดใหม่เลยนะท่านผู้ชมนะ เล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 เฮ้ยได้ใส่เสื้อดาอืมใส่เสื้อครับ แบบซับแบบโยก รับของรายวันโคเตริงรับเพชรมาไว้อัปเกรดของนะท่านผู้ชมนะ นี่อือหือ เกียร์ stage ไวอยู่นะอย่างเงี้ย accept all รับของก่อน โอเค มันเหมือนจะเอาตัวใส่เข้ามาด้วยได้ไหมเนี่ย companion ยังไม่ได้นะครับต้องจบ stage สี่สิบก่อนนะ มาถึง stage สิบเก้าแล้วนะ พวกมอนแทบไม่ได้ต่อยเราแล้วเพราะว่าเราต่อยตายก่อน นี่อีเวนต์คืออะไรวะ เอาวะเฮ้ยโอ้ไม่ได้บีกินไม่ได้ แบบสับแบบโยกแบบสับแบบโยกนี่ รับของ ห้าร้อยเพชร โอ้จบ stage โคตรไวตอนเนี้ยรัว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  บอสแม่งตายเอาตายเอา stage ยี่สิบแล้วนะคนดูนะผมอัปเกรดนี่ก่อนคริ เอาว่ะเอาว่ะโอ้ย enter อี พี enter เลยครับ ยังไงยังไงโอ้ stage one โนเรียบร้อยอันนี้เล่นง่ายคนดูนี่เป็นไงนะต่อยรถแป๊บเดียวล่วง โคตรึง ชนะแล้วเฮ้ย ทำไมมันจบง่ายเทลูกพี่ แบบสับแบบโยกจ้า นี่ วิธีต่อยแบบตัวแม่นะคนดูนะ โอ้ยสุ่มของ อะไรอ่ะคืออะไรอ่ะอ๋อ skill เหรอโอเค สุ่มของแบบตัวแม่ค่ะ <laughs> โหเธอเจ็บจี๊ดเลย อัปเกรด skill มันมีอะไรให้อัพตั้งนานนะหัวหน้าเอ้ย ดูดูอะไร skill อะไรที่มันเป็นแบบว่าเพื่อชาติบ้านเมืองบ้าง แบบซับแบบโยกสักหน่อยนะ skill ขวานี่เอานี่ใส่เข้ามาดีกว่า นี่ นี่ละกัน ไม่รู้ใส่ไปก่อนคนดูไม่ได้อ่าน เอาว่าเอาว่า อัปเกรด skill อีกแล้วเหรอลูกพี่เอาอัปเกรดตัวนี้กัน แบบสับแบบโยกเอาแม่งอัพไม่ได้ ต่อยอ๋อต่อยนี่พุ่งไปข้างหน้าโอเคอัปเกรด โคตรึงโคตรึง เจ็ดหนึ่งพันโทเทมนะคนดูคนดูนะโอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับในส่วนของเจ้าตัวเกม Wild Fighter Idle นะท่านผู้ชมนะเป็นเกมแบบว่าแนวเดินต่อสู้เกมแนว Idle อาร์ พี จี นะเคลียร์ด่านตามระดับความยากต่างๆนะครับเอออันนี้ก็เป็นแนว Survival ด้วยนะท่านผู้ชมนะต่อสู้กับพวกแบบว่าอ่าพวกนักลงนักเลงปีศาจปีศาจนะท่านผู้ชมนะไปโหลดกันมาได้นะครับมี ให้เล่นทั้ง iOS แล้วก็ Android เลยนะลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเนาะสำหรับใครที่อยากจะเล่นนะครับตัวเกมนี้นะท่านผู้ชมนะเออสนุกนะครับท่านผู้ชมนะไปโหลดกันมันได้นะครับลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเนาะท่านผู้ชมเนาะสำหรับวันนี้พี่โก้ตัวไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมนะครับใครต้องการหาเว็บเติมเกมดีๆไม่ว่าจะเป็น อาร์ วี พี ยู บี จี Mobile Genshin Impact Free Fire Land Diablo Immortal Watch สอง Roblox ก็ไปเติมกันได้ที่เว็บ Richman Shop นะ เติมถูกเติมดีเติมไวเติมยี่สิบสี่ชั่วโมงการันตีผู้ใช้งานออนไลน์ Official ถึง สามแสน คนโดยเฉพาะตัวเกม Valorant นะท่านผู้ชมนะต้องถูกกว่าปกติแน่นอน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ถ้าเติมผ่านเว็บ Richman Shop หรือแอดไลน์ไปที่ แอท Richman Shop เพื่อเติมเกมนะท่านผู้ชมนะแล้วก็มีในส่วนของเจ้าตัวเกม Edge Racer นะได้รับโบนัสเสริมโทเค็นเสริมพิเศษนะครับทุกครั้งที่เราเติมด้วยนะท่านผู้ชมนะคุ้มกว่าที่เคยนะครับเติมกับผ่านเว็บ Richman Shop ได้เลยนะครับหรือว่าแอดไลน์ไปที่ แอท Richman Shop ลิงก์อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนี้นะจ๊ะสำหรับวันนี้พี่โค้ตัวก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกับพี่โค้ก Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้พี่โค้กตัวก่อนบายจ้าโคตรึงโคตรึงนี่แบบซับแบบโยกนี่เป็นไงนะล่วงล่วงเอ๊ะเอ๊ะบอย
ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์ถึง สามแสน คน เติมเกมชั้นนำในราคาสุดคุ้ม ปลอดภัยด้วยระบบ Official เพียงแอดไลน์ at Richman Shop หรือเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท richman shop ดอท คอม เติมเร็วดังสายฟ้าดูแลดุจญาติมิตร เติมถูกเติมไว ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วย Richman Shop ว้าว